สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการถักชักรัดนะคะ หรือว่ามาลัยซีกนะคะ เอาไว้แต่งพวงมาลัยนะคะ คาดกลางพวงมาลัยนะคะ อ่า ซึ่งชิ้นงานนี้นะคะ จะเป็นชิ้นงานตัวอย่างนะคะ จะขึ้นไว้ไม่ยาวมากนะคะ แต่ขึ้นให้ดูว่ามันเป็นมาลัยแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะ อันนี้ขึ้นที่ ห้า เมตรนะคะ ห้า ดอกนะคะ ความกว้างให้ดูตามความเหมาะสมของพวงมาลัยที่เราจะใช้นะคะ ถ้าเราขึ้น กว้างมากไปเวลาไปคาดเนี่ย มันก็จะกินนะ มันไม่ควรจะกว้างเกินนะคะ ไม่งั้นจะทำให้พวงมาลัยดูไม่สวยนะคะ อันนี้ขึ้นให้ที่ห้านะคะ ทีนี้มาดูวิธีการถักนะคะ วิธีการถักชักรัดนะคะ คลิป ตัวของแพทดอกนะคะ จะเหมือนคลิปต้นๆที่สาธิตในการถักพวงมาลัยไว้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็เป็นเข็มนะขนาด หนึ่งจุดห้า หรือว่า สอง มิลนะคะ หรือว่า แล้วแต่สะดวกนะคะ บางคนใช้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า โทษนะคะ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ หรือบางคนใช้ หนึ่งจุดห้า บางคนใช้ สอง นะคะ ไหมเป็นไหมพรมวีนัสสีพายนะคะ อันนี้มาขึ้นชิ้นงานกันนะคะ ถ้ามาเราจะขึ้นที่โซ่ สิบสอง นะคะ ถ้าเป็นพวงมาลัยปกติมาลัยกลมเนี่ยจะขึ้นแค่ ห้า หรือ หก นะคะ นะคะ ขึ้นที่ สิบสอง นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำ นะคะ ให้เป็นวงกลมนะคะ ที่ ทำนะ slip stitch นะคะ หรือว่ารอหอที่โซ่แรกนะคะ คล้องให้เป็นวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สอดไปตรงกลาง แล้วก็ทำ single stitch นะคะ เหมือนมาลัยปกติเลยนะคะ ดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แพทดอกนะคะ ขึ้นที่สี่นะคะ ผ่านหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทำ double crochet ที่โซ่ที่สี่นะคะ คอหนึ่งคอ ทำสองตัวนะคะ หรือว่า double crochet หนึ่งโซ่ นะคะ ตามด้วย สอง double crochet ค่ะ อ่า แล้วก็นะคะ ลงไปจิ้มที่โซ่ที่สามในหลักแรก แล้วก็ ทำ slip stitch นะคะ ทำ popcorn stitch แบบนี้ ทำสองโซ่ แล้วก็ลงไป ซีที่ฐานดอก ก็จะได้ดอกหนึ่งดอกหน้าตาแบบนี้นะคะ ดอกถัดไปทำหนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็ลงไปนะคะ จิ้ม สอดลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำ นะคะ จะเห็นว่าจะเก็บไหมไปด้วยนะคะ เป็นการล็อกงานแล้วก็เก็บไปใหม่นะคะ ทำ single stitch แล้วทำโซ่สี่ค่ะ ทำดอกนะคะ สอง double crochet หนึ่งโซ่ สอง double crochet นะคะ ถ้าใครตามไม่ทันนะคะ รบกวนดูคลิปแรกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ไป สี่ดอกนะคะ ขึ้นไปสี่ดอก จะสาธิตแค่ที่สี่นะคะ จะได้ไม่เสียเวลามากนะคะ ถ้าใครจะขึ้นห้าขึ้นหกตามขนาดพวงมาลัยก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวทำครบสี่ดอกแล้วมาเจอกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ได้สี่ดอกแล้วนะคะ พอ อ่าปิดเม็ดข้าวโพดแล้วนะคะ ก็จิ้มลงไปที่สองโซ่แล้วก็จิ้มไปที่ฐาน นะคะ คือโซ่ที่สี่นะคะ นะคะ ในการถักนะคะ ปกติถ้าถักมาลัยเราจะถักให้มันเป็นวงกลม คือไปชนกับดอกแรก แล้วก็ถักไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หน้างานมันก็จะหงายไปทางเดียวกันนะคะ การถัก crochet นะคะ ใครที่คุ้นเคยก็คือถ้าถักวนเนี่ยหน้างานจะไปทางเดียวกัน แต่ถ้าเราถักนะคะ เราจะถักแค่มาลัยครึ่งซีกนะคะ เราจะไม่ถักวน เพราะฉะนั้น ต่อไปเราจะกลับงาน นะอันนี้คือการถัก crochet ในลักษณะที่ไม่ได้ถักวนถักกลับงาน จะเห็นว่าพอเราหงายนะคะ หน้างานจะ ข้างหลังดอกจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ข้างหน้าจะหน้าตาแบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนกัน นะคะ ทีนี้ในการถักนะคะ ถ้าเราถักกลับไปกลับมานะคะ มันจะทำให้ได้ดอกนะเนื้อเนื้อดอกเนี่ยมัน หันไปคนละทางนะคะ หน้าคว่ำกับหงายไม่เหมือนกันนะคะ จะมีเทคนิคที่ทำให้ ดอกมันไปทางเดียวกันนะคะ ทีนี้ในการถักชักรัดนะคะ เราไม่ได้ถักวนนะคะ เราจะถักที่กลับไปกลับมานะคะ แถวแรกถ้าเราขึ้นสี่นะคะ แถวถัดไปนะคะ ดอกถัดไปเนี่ยเราจะถักตรงนี้นะคะ สามนะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม ถ้าขึ้นห้านะคะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งก็หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ คือแถวคี่จะขึ้นสี่ แถวคู่จะเหลือสามนะคะ ถ้าขึ้นห้า แถวคี่ แถวคี่ก็เป็นห้า แถวคู่ก็เป็นสี่นะคะ ก็จะสลับไปอย่างนี้ เวลาจบนะคะ ให้จบที่แถวคู่นะคะ เพราะงานมันจะเอาไปชนกันพอดีนะคะ อ่า ทีนี้มาดูนะคะ ในการถักแถวคู่นะคะ เราจะถัก ต่อเนื่องไปเลยนะคะ โดยที่นะคะ เราจะมีเทคนิคนะคะ อ่า พอได้แถวที่หนึ่ง สี่แล้วนะคะ พลิกงานกลับมาทำโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็สอดลงไปตรงโซ่ระหว่างดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองแถวล่างตรงนี้นะคะ เหมือนถักปกตินะคะ หงายงานขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดไปนะคะ แล้วก็ทำ single crochet เราจะทำดอกกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ถ้าสมมติเราถักปกตินะคะ ดอกมันจะ ทิศทางมันจะไม่เหมือนกัน นะคะ มันจะคว่ำหน้าไม่เหมือนกัน นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ดอก แถวคี่ก็จะคว่ำแบบนี้ แถวคู่ก็จะเป็นแบบนี้ นี้เราจะถักกลับไปกลับมาแต่ให้ดอกนะคะ มันหน้าตามไปทางเดียวกันทำไงนะคะ ไม่ยากนะคะ อ่า พอเราทำตรงนี้เสร็จนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อนจะถักดอกให้พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็จิ้มลงไป แล้วก็ทำดอก นะคะ พลิกงานกลับมาแล้วก็ทำดอกนะคะ ทำสอง double crochet สอง หนึ่งโซ่ สอง double crochet อันนี้จะทำเฉพาะแถวคู่นะคะ เน้นนะคะ เฉพาะแถวคู่ เสร็จแล้วให้ ซีปิดดอก เห็นไหมดอกจะไปทางเดียวกันแล้ว นะคะ ทำโซ่สองนะคะ แต่ก่อนจะซีที่ฐานให้หันกลับมาก่อน เพราะว่าถ้าเราซีตรงนี้นะคะ ด้ายมันจะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะถักมาทางนี้ถูกไหมคะ ตอนนี้ก็คือด้ายมันจะอยู่ฝั่งนี้ แต่เราจะถักมาทางนี้ มันจะฝืนนะคะ ให้พลิกกลับมาก่อน แล้วก็ซี เสร็จแล้วโซ่หนึ่งนะคะ ดอกที่สองนะคะ ลงตรง ระหว่างดอกที่สองกับดอกที่สามของแถวล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ โซ่ระหว่างดอกนะคะ แล้วก็ ทำ single stitch ออกมาทำ สี่โซ่แล้วนะคะ นี่จะเห็นว่าดอกมันหันหน้าไปทางเดียวกันละ นี่ นะคะ ทำสี่โซ่ อย่าลืมพลิกกลับมาก่อนจะทำดอก เสร็จแล้วก็ นะคะปิดงานนะคะ ปิดดอกนะคะ ทำสองโซ่ แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็ไปซีที่ฐาน แค่นี้เองนะคะ จะได้ดอกที่มันหน้าตาไปทางเดียวกันแล้วนะคะ อ้าว แล้วก็หนึ่งโซ่ อันนี้จะเป็นด้านหลังของมันนะคะ อ่า ดอกสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ single stitch นะคะ แล้วก็พลิกกลับมา ทำสี่ อ่า ทำดอกค่ะ สอง double crochet เสร็จแล้วก็นะคะแล้วก็พลิกกลับมาก่อนนะคะ มาซีที่ข้างหลัง แบบนี้ นี่ นะคะอ้าวเราก็ทำหนึ่งโซ่ นะคะแล้วลงไปจิ้มนะคะ ตรงนี้นะคะลงไปจิ้มตรงโซ่สองจำได้ไหมเราขึ้นโซ่สองก่อนที่เราจะทำดอกนะคะแทงลงไปตรงนี้นะคะแล้วก็ทำ นะคะ single crochet เลยนะคะ เราแล้วก็พลิกกลับมานะคะเราก็จะถักไปในแถวที่สามแถวคี่แล้วจะเห็นว่านะคะเป็นไงคะมีสี่กับสามชัดเจนนะคะต่อไปนะคะให้ทำนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะพอได้โซ่หกแล้วนะคะพันหัวเข็มสองครั้งจิ้มไปโซ่ที่สี่ค่ะ แล้วก็ทำดอก แถวนี้นะคะจะทำปกตินะคะอย่าลืมนะคะเราจะกลับงานเฉพาะแถวคู่ นะคะ อ่าพอได้หนึ่งดอกอย่างนี้นะคะนี่ก็คือตำแหน่งของดอกที่หนึ่งนะคะ ของแถวนี้นะคะ แถวนี้จะทำเป็นแถวคี่จะทำสี่นะคะ เราจะทำสลับกันอย่างนี้นะคะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ จะเหมือนแถวล่างนะคะอันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งไปแล้วนะคะตำแหน่งที่สองคือทำตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้มา C ที่ฐานดอกเหมือนเดิม นะคะ หลังจากนั้นนะคะ นะคะ ระหว่างนะคะดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองแถวล่างนะคะหาโซ่มันให้เจอแล้วก็สอดลงไปแล้วก็ทำ X นะคะอย่างนี้ นะคะ ตรงนี้มันก็จะเหมือนเมื่อกี้ที่เราขึ้นแล้วมันจะมีโซ่สองตรงนี้เหลืออยู่นะคะ ก็ทำดอกปกตินะคะ แถวนี้ทำปกตินะคะทำไป นะคะ ให้ได้สี่ดอกนะคะนี่คือตำแหน่งของดอกที่สอง ต่อไปดอกที่สามนะคะ ก็ตรงนี้ระหว่างดอกที่สองกับดอกที่สามของแถวล่าง แถวคู่นะคะ นะคะ สอดลงไปทำ single stitch แล้วก็ หลักคล้ายๆกันกับทำ มาลัยกลมนะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้เราทำเป็น ลักษณะแบนๆเท่านั้นเองนะคะ นะคะ มาดูนะคะอันหนึ่งโซ่กั้น อันนี้ก็คือตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ตำแหน่งที่สี่ก็คือตรงนี้ที่เราขึ้นโซ่ โซ่สองไว้ก่อนที่เราจะทำดอกที่หนึ่งนะคะ สอดลงไปตรงนี้นะคะ ทำ single crochet สี่ แล้วก็ทำดอกค่ะ ไม่ยากนะคะ ถ้าใครกลัวงงนะคะ ก็เอา เอาเชือกร้อยให้เป็นแถวๆนะคะ ร้อยเนี่ย ตรงเนี้ยหนึ่งแถว นี่หนึ่งแถวนะคะ แรกๆเนี่ยแถวมันอาจจะดูยังไม่ชัดเจน อาจจะงงแถวนิดนึง นะคะ เอาเชือกร้อยเชือกสีนะคะ ได้ที่ไม่ได้ใช้ต่างสีกัน ร้อยแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง หรือแถวคู่กับแถวคี่เอาไว้นะคะ นี่ก็จะได้สามแถวแล้วจะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะพับกันหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นะก็คือตัวเนื้องานเนี่ยเนี่ยมันจะไปทางนี้ถ้ามองหน้าอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้หมดนะคะ มันจะไปทางเดียวกัน นะคะ สายตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเวลาเรา เอาไป คล้องกับพวงมาลัยมันจะอยู่ข้างในแล้วก็เย็บติดอย่างนี้ ถ้ากลัวมันจะยาวเกินก็ทำสักสิบก็ได้นะคะ แต่อย่าทำสั้นนะคะ ถ้าทำห้าทำหกเนี่ยมันจะรั้ง นะคะ มันจะไม่แบนนะคะ อ้าว ต่อไปทำแถวคู่ค่ะ แถวคู่นะคะ เหมือนเดิม นะคะ ขึ้นโซ่สอง นะคะ แล้วก็ไปสอดนะคะ โซ่ระหว่างดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองแถวล่าง แล้วก็ นะคะ ทำดอก สี่นะคะ ตำแหน่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่า แล้วก็พลิกกลับทำดอกค่ะ อย่าลืมนะคะ แถวคู่เราต้องพลิกนะคะ กลับ แล้วค่อยทำดอก พอทำดอกเสร็จก็ C นะคะ ปิดดอก โซ่สอง เราก็กลับ แล้วก็ C โซ่หนึ่งนะคะอ้าวทำไปนะคะทำไปอีก สองดอกนะคะ อ้าวตอนนี้นะคะมาถึงดอกที่สามของแถวแถวนี้แล้วนะคะแถวคี่แล้วนะคะ เอ้โทษนะคะแถวคู่แล้วนะคะ พอดอกที่สามเสร็จนะคะโซ่หนึ่ง นะคะแล้วนะคะ เนี่ยมันจะมีโซ่ตรงนี้เหลือเห็นไหมคะ นะคะโซ่ตรงนี้เหลือ นะคะเนี่ย นะคะเพราะว่าเราทำโซ่หกแล้วเราไปลงที่โซ่ที่สี่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจะมีสองโซ่เหลือนะคะให้สอดลงไป นะคะสอดลงไปแล้วก็ทำ single crochet แล้วก็พลิกงานมานะคะ แล้วก็ทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อย่าลืมนะคะต้องหกนะคะแล้วก็ลงไปทำที่โซ่ที่สี่ นะคะแล้วก็ทำดอกที่โซ่ที่สี่ นะคะมันจะทำให้นะคะ มีโซ่เหลืออยู่เมื่อกี้นี้ที่เราใช้สอดเวลาเราทำกลับมาฝั่งนี้นะคะอันนี้เราจะทำปกตินะคะแถวคี่นะคะ เราจะทำอย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆจนได้ความยาวที่ต้องการนะคะไม่ยากนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งกั้นนะคะแล้วก็ไปลงตรงนี้อีกสองดอกหนึ่งสอง ก็ลงเป็นสามแล้วดอกที่สี่ก็ลงตรงนี้นะคะตรงโซ่หนึ่งโซ่นะคะพอ ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะเราทำจบนะคะเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้มันจะมีสองโซ่เหลือนะคะ เราทำไปปกตินะคะ จะได้เป็นการย้ำนะคะ ทำไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูดอกสุดท้ายกัน อ่ามาดูดอกสุดท้ายของแถวคี่กันนะคะ ได้สามแล้วค่ะ ดอกสุดท้ายก็คือลงตรงนี้นะคะ นะคะตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะถ้าใครไม่ไม่แน่ใจก็ให้เอาเชือกร้อยเป็นแนวนะคะดอกที่สามนี่อยู่ตรงนี้มันจะมีโซ่สองเหลือนะคะ ให้ดอกที่สี่นะคะของแถวคี่นะคะแล้วก็ single stitch ออกมาทำโซ่สี่นะคะ ทำดอกค่ะ อพอซีเสร็จนะคะพลิกงานกลับเราจะทำแถวคู่แล้วนะคะแถวคู่ นะคะทำสามนะคะ ทำสามนะคะก็คือตรงตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม นะคะแถวคู่ นะคะ ตำแหน่งนี้หนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะทำตรงนี้นะคะเราจะทำโซ่สอง ก่อนที่จะไป single อ่า single stitch นะคะระหว่างโซ่นะคะสอดลงไปตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมีเวลาเรากลับมามันก็จะมีโซ่สองตรงนี้เหลือ นะคะให้เกี่ยวส่วนฝั่งนี้นะคะมันก็จะเกี่ยวตรงโซ่สองนะคะเพราะว่าตรงนี้พอเราจบปุ๊บเราขึ้นโซ่หกขึ้นฝั่งนี้เราขึ้นโซ่หก แล้วเราก็ทำดอกใช่ไหมคะพอมันพลิกกลับมามันจะมีโซ่สองตรงนี้เหลืออยู่ ทุกทั้งสองข้างมันจะมีโซ่สองเหลืออยู่สองฝั่งในการเกี่ยวในแถวคี่นะคะอันนี้คือหลักง่ายๆนะคะให้ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะจนได้ความยาวที่ต้องการ นะคะก็จะเห็นว่าเราก็จะไม่ต้องพลิกงานไปมาก็คือถักกลับไปกลับมาได้เลยตลอดนะคะมันก็จะได้เนื้องานลักษณะแบบนี้นะคะจะเห็นว่ามันไปทางเดียวกัน นะคะเนี่ยถ้าความดูอย่างเงี้ยมันไปทางเดียวกันหมดเลยถ้าหงายมันก็จะหงายเหมือนกันหมดเลยนะคะ ถักสีเดียวให้คล่องก่อนนะคะพอคล่องแล้วเนี่ยนะคะข้างหลังมันลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะคะ พอคล่องแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ลายกันนะคะ แล้วถ้าอยากให้สาธิตอะไรนะคะเห็นมีเพื่อนๆแนะนำมาก็ลองแนะนำมาได้นะคะถ้ามีเวลาเราก็ ทำได้ก็จะสาธิตให้ดูนะคะในส่วนของคลิปนี้ก็ฝากเรื่องของชักรัดนะคะมาลัยซีกนะคะมาลัยคาดกลาง นะคะเอาไว้แต่งพวงมาลัยนะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะขอให้สนุกกับการถักนะคะ